ก็สวัสดีครับ อยู่กับอู่ช่างหนึ่งนะครับ เราก็รับ Nmax คันนี้เข้ามานะครับ สีออกดำด้านนะครับ คันนี้เบื้องต้นนะครับ ลูกค้าก็มาซื้อเบาะมือสองที่ร้านนะครับ 400 บาทนะครับ ซื้อเสร็จปุ๊บรถกลับไม่ได้ครับ สตาร์ทไม่ติดกำลังอัดหายนะครับ สอบถามเบื้องต้นนะครับ คือสตาร์ทไม่มีแรงนะครับ เดี๋ยวเรา สตาร์ทให้ดู ประมาณนี้ครับ มีเสียงประมาณนี้นะครับ สอบถามเบื้องต้นลูกค้าบอกว่า ขี่มา2 เดือนแล้วน้ำมันเคยดันครับ ไม่เคยเติมน้ำหม้อน้ำเลย แต่ว่าขี่ได้2 เดือนไม่มีพังครับ มีรอบนี้ครับ มาอู่ช่างหนึ่งนะครับ พังนะครับ ผมสันนิษฐานได้ว่าคือ1ครับรถน้ำแห้งนะครับ ความร้อนขึ้นนะครับ ลูกอาจจะเบรกได้นะครับ หรือไม่ก็ ข้อเหวี่ยงลาโลกนะครับ เพราะว่ามีเสียงดังเวลาสตาร์ทนะครับ แก๊กแก๊กแก๊กนะครับ แบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คันนี้นะครับ มาซื้อเบาะ400นะครับ อาจจะทำเครื่องหลักพันนะครับ ก็ต้องทิ้งรถไว้ครับ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะทำการรื้อนะครับ ก็ว่าอะไรเสียหายบ้างนะครับ เราก็ทำการเช็คไอดีไอเสียนะครับ ว่ารั่วไหมนะครับ รั่วนะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับ รั่วนะครับ เดี๋ยวมาเช็คไอเสียนะครับ ไอเสียไม่รั่วนะครับ ไอเสียไม่รั่วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ วาล์วรั่วนะครับ แล้วก็ต้องทำการทำเบ้าฝาใหม่นะครับ เพื่อรับกำลังอัดของลูก 62 ที่ทำมานะครับ อันนี้ก็คืองานแก้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวแจ้งลูกค้านะครับ ก็คันนี้นะครับ เปิดกุญแจนะครับ ก็ ยังประกอบไม่เสร็จนะครับ เรื่อง VVA อะไรชุดนี้ยังไม่ได้ประกอบนะครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทให้ดูนะครับ ตอนนี้เครื่องก็ติดแล้วนะครับ ก็เหลือเก็บงานพวกปั๊มน้ำชุดไล่น้ำนะครับ อันนี้ก็เครื่องติดนะครับ รันแรกก็ประมาณนี้ครับ ส่วนที่เหลือเดี๋ยวลูกค้าเอาของมาเพิ่มเติมให้อีกทีนึงนะครับ ก็คันนี้มานะครับ ก็ ตอนนี้ก็ แก้เรียบร้อยนะครับ สตาร์ทมือเดียวนะครับ ก็ชุดข้างก็ ดังประมาณนี้นะครับ ส่วนเครื่องก็ ไล่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็สามารถส่งงานได้ครับ ไฟเครื่องไม่มีโชว์นะครับ ก็ฝากร้านด้วยนะครับ อู่ช่างหนึ่งนะครับ ใน YouTube ก็ฝากกด Subscribe กดติดตาม และกดแจ้งเตือนนะครับ เพื่ออัปเดตคลิปดีๆ ขอบคุณครับ